สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของไพ่ Nine of Swords หรือว่าไพ่เก้าดาบนะผมเป็นภาพของความรู้สึกของชาวราศีมังกรหลายท่านว่าเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่แต่หลายสิ่งหลายอย่างรอบๆตัวมันแตกสลายกระจกก็แตกนะผมเหมือนกับรอบๆตัวมันพังสลายไปหมดเลยเขาเหมือนเขาก้มหน้ากอดเข่าแล้วก็ร้องไห้อยู่เสียใจอยู่ผิดหวังอยู่นั่นแหละกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วมันพังไปหมดเลยทุกอย่างที่เขาทำทุกอย่างที่เขาทุ่มเทแต่หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันก็พังไปหมด ก็ที่ไพ่ตอนนี้มาบอกว่าชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยคงรู้สึกเหมือนกับมันพังนะครับผมพังกับความเจ็บปวดพังกับความเสียใจพังกับการที่เราพยายามหวังดีกับใครสักคนหนึ่งแต่กลับกลายเป็นเหมือนกับต้องผิดหวังในการที่เราหวังดีกับเขาแต่เขาไม่เห็นคุณค่าหรือว่าไปหวังดีกับเขาแต่กลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนที่ถูกทำร้ายหรือว่าปฏิเสธความรู้สึกหรือทำให้เราเสียใจนั่นแหละไพ่เก้าดาบใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคุณค่อนข้างจะรู้สึกว่าค่อนข้างจะเจ็บค่อนข้างจะเสียใจกับคนที่คุณรักหรือว่าการที่รักใครสักคนหนึ่งแล้วเราไปคิดว่าเออเราคิดว่าเราจะไปแบบหวังดีกับเขานะให้ความรู้สึกที่ดีกับเขาแต่เขากลับไม่รับรู้ความรู้สึกของเรากลายเป็นเหมือนกับเราทำอะไรไปกลายเป็นเหมือนหวังดีประสงค์ร้ายแหละทำดีไปเหมือนกับเขามองว่ามันไม่ดีทำดีไปเหมือนกับเขามองว่ามันเป็นการสร้างปัญหาก็เลยปฏิเสธแล้วก็ทำร้ายจิตใจกับเรากลับคืนมานั่นเองนะครับแล้วไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาไพ่สี่ดาบ ผมเลยคิดว่าชาวราศีมังกรตอนนี้เหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าเหมือนกับคนคนหนึ่งที่นั่งมองเข็มนาฬิกาให้หมุนเวียนลงไปเรื่อยๆเหมือนกับ Four of Swords นี่ก็คือเหมือนกับผู้หญิงคนนี้เห็นไหมครับเขานอนดูนาฬิกาเนี่ยแล้วปล่อยให้เหมือนกับนาฬิกามันผ่านลงไปปล่อยให้เวลามันล่วงเลยไป ผมไม่คิดว่าไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคุณค่อนข้างรู้สึกเหมือนกับเราทำได้แค่เพียงแค่ดูเวลาทำได้แค่เพียงเหมือนกับเฝ้ารอว่าเวลาเนี่ยมันนานแค่ไหนแล้วนะที่เราไม่เจอกันเวลาเนี้ยมันเหมือนกับมันผ่านมานานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้คุยกันหรือว่ากี่ครั้งแล้วที่เราทนกี่ครั้งแล้วที่ผ่านมานานแล้วเหมือนกับต้องทนเจ็บทนเสียใจอยู่กับมันแบบนี้จนเหมือนกับว่าเรารอเวลาสักวันหนึ่งเนี่ยที่เหมือนกับว่ามันจากกันไปมันหลุดพ้นจากกันไปเองนะครับไพ่สี่ดาบไม่เนี่ยเหมือนกับเรามองวันเวลามองเวลาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่กับวันเวลาที่เหมือนกับว่า เราคิดว่าเอ้ยเขาจะกลับมาหรือเปล่านะเขาจะกลับมาดีหรือเปล่านะเขาจะใส่ใจเราบ้างหรือเปล่าหรือมันจะเหมือนกับการที่ทนอยู่กับปัญหาที่มันเป็นแบบนี้พอไพ่ขึ้นมาว่าจะเห็นของผู้หญิงคนนึงเห็นไหมครับเขากอดตัวเองแล้วเหมือนกับว่าเขารู้สึกสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วเหมือนกับเขาเจ็บจนเหมือนกับทำได้แค่เพียงแค่ทรุดลงตรงนี้แหละนอนนั่งมองนอนมองดูนาฬิกาดูวันเวลาที่มันผ่านพ้นไปแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นไพ่สี่ดาบใบนี้เหมือนกับ คุณอาจจะเหมือนกับอาจจะถามเขาว่าเธออยากกลับมาหรือเปล่าเธออยากกลับมาไหมเพราะตอนนี้เหมือนกับคุณคงรู้สึกเจ็บรู้สึกเสียใจแล้วปล่อยให้เวลาเนี่ยมันผ่านไปวันวันหนึ่งปล่อยให้เวลามันผ่านพ้นไปแค่นั้นเองคงทำอะไรไม่ได้แค่ใช้คำพูดว่ารอเวลารอแค่เวลามันผ่านพ้นไปรอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ประมาณนั้นเลยนะครับแล้วไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่าอัศวินถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญใบนี้ได้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคุณเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ถือเคียวแล้วเหมือนกับบาดเจ็บมา ก็เลยคิดว่าคุณเนี่ยตอนแรกตอนนี้รู้สึกเหมือนกับคนที่รู้สึกเจ็บรู้สึกเสียใจมา แต่เราเองก็ยังคงมีความหวังดีให้กับคนที่เรารักอยู่ ผมไม่คิดว่าต่อให้เขาทำร้ายคุณนะ คุณอาจถูกใครทำร้ายมา ต่อให้คนรักของคุณหรือคุณเคยเจ็บเคยเสียใจเคยร้องไห้มาก่อนเนี่ย คุณจะถูกทำร้ายกี่ครั้งก็ตาม ไพ่ใบนี้บอกว่าเราก็จะพยายามลุกขึ้นใหม่ พยายามทำดีต่อไปนะผมแม้จะต้องเจ็บแม้ต้องเสียใจ เราก็จะขอแบบต่อสู้ทำดีให้เขานะครับผมหรือหวังดีกับเขาต่อไปเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเราไม่เคยคิดร้ายกับคนที่เรารักเลย ต่อให้เขาจะทำไม่ดีกับเรา ต่อให้เขาคิดร้ายกับเรา ต่อให้เขาทำร้ายเราไงก็ตาม เราก็จะเป็นคนที่เหมือนกับมีแต่ความหวังดีให้กับเขา มีแต่ความรู้สึกดีๆ มีแต่ความห่วงใยให้กับเขาด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่า ตอนนี้เราอาจจะทำอะไรไม่ได้นอกจากความรู้สึกว่าเออเราเป็นห่วงเขาเราหวังดีกับเขานะ แม้ว่าเขาจะทำร้ายเรา เราอาจจะเหมือนกับถูกเฟดออกมา ถูกผลักออกมาให้ไปจากเขา หรือว่าอาจจะมีการที่เหมือนกับรอเวลาว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมา เมื่อไหร่เขาจะกลับมาคุยกับเราหรือกลับมาเป็นเหมือนเดิม ปล่อยให้เวลามันผ่านพ้นไปวันหนึ่งนะ ผมอยู่กับความเหงาอยู่กับความเศร้า แต่ไพ่ขึ้นมาว่ามันก็เหมือนการที่เรายังในใจของเรายังคงรู้สึกหวังดีแล้วก็เป็นห่วงใครสักคนหนึ่งอยู่ แม้กระทั่งเราจะต้องเจ็บหรือเหงาก็ตามนะครับ ไพ่ใบต่อมาก็จะบอกว่าไพ่ The Justice เข้ามากับไพ่ Hierophant นะครับ คุณสองคนอาจจะเป็นความรักที่ผูกพันกันมานานนะครับผมแล้วคุณอาจจะมีความรู้สึกที่มันคือ The Justice กับ Hierophant น่ะคือสิ่งที่เราจะอยากจะบอกเขาว่าเออมันควรจะเป็นอย่างนี้นะ เราอยากจะอยู่เพื่ออะไรอยู่เพื่อช่วยเหลือเขาอยู่เพื่อเหมือนกับว่าอยากจะเป็นคนคนหนึ่งที่จูงมือเขาไปหาสิ่งที่ดีๆ อยากจะคอยแนะนำอยากจะคอยช่วยเหลือเขายามที่เขาล้ม เพราะฉะนั้นไพ่ Hierophant กับไพ่ The Justice ใบนี้บอกว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้ความยุติธรรมกลับคืนมาหรอก คุณให้ใจกับใครไป คุณใช้ใจแลกใจเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่ The Justice ใบนี้บอกว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ คุณอาจจะรู้สึกว่าการให้ความรักกับใครไป การให้ความจริงใจกับใครไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะได้ความจริงใจกลับคืนมา ผมไม่คิดว่าไพ่ The Justice ใบนี้บอกว่า คุณก็คงอยากจะทำดี อยากจะอยู่สู้เพื่อใครสักคนหนึ่ง อยากจะทำอะไรให้ใครสักคนหนึ่งด้วยความรู้สึกที่เราหวังดีกับเขาเสมอ หวังดีกับเขาตลอด แม้ว่ากระทั่งเนี่ยบางทีมันเหมือนกับการที่เขาทำกับเรามามันไม่ถูก ไม่สมเหตุสมผล หรือว่ามันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเลยก็ตาม หรือเขาจะทำไม่ดีทำผิดกับเราก็ตาม เราก็จะทำดีกับเขาต่อไปนั่นเอง พอไพ่ใบต่อมาเนี่ยมีไพ่ Hierophant เข้ามาด้วยนะครับ ผมเลยคิดว่าคุณสองคนอาจจะเป็นครอบครัวนะผมเลยอาจจะมีการที่เหมือนกับแต่งงานกันหรือคบกันมานานแล้ว มีแต่ความรู้สึกที่เหมือนกับ Hierophant น่ะ ความรู้สึกที่ผูกพันกันมานาน ความรู้สึกที่เหมือนกับแนะแนวคอยช่วยเหลือกันนะผมคอยคุยคอยปรึกษากัน ผมไม่คิดว่าไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าที่คุณยังอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณยังไปไหนไม่ได้หรือว่าคุณยังเขาเรียกว่าอะไรยังอยู่กับเวลาอยู่เนี่ยยังคอยมองนาฬิกามองปฏิทินทุกวันเนี่ยทำแบบนั้นเพื่ออะไรเนี่ยก็เพราะว่าเพื่อคนที่เรารักเนี่ยแหละว่าอยากจะเห็นเขาไปได้ดีจะจะเห็นเขาเหมือนกับว่าไปเจอสิ่งที่ดีไม่อยากให้เขาเนี่ยไปเจอทางที่ไม่ดีหรือว่าเขาล้มนั่นเอง คือเอาจริงๆคือเหมือนกับเรารอให้เขาไปได้ไปได้เหมือนกับไปได้ดีก่อน หรือเขาไปเหมือนกับว่าไปแบบไม่ต้องมาเจ็บไม่ต้องมานั่งเสียใจหรือว่าไม่ต้องเจอปัญหาเนี่ยเราก็จะพร้อมที่จะเหมือนกับปล่อยเขาไปแล้วไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับเราจะรอดูว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะเขาจะไปได้ดีหรือเปล่าเขาจะเจอคนที่ดีหรือเปล่าเขาจะเจอคนที่รักเขาแคร์เขาห่วงใยเขาเหมือนกับชาวราศีมังกรหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับผมไพ่ใบต่อมาก็เลยเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าสามไม้เท้าคือการอะไรคือการรอดูนั่นแหละเพราะคุณจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับ ความจริงชาวราศีมังกรหลายท่านก็รู้แล้วครับผมว่าเราอาจจะไม่ใช่คนที่เขาเลือก ความรักของคุณกับเขาอาจจะจบไปแล้ว นะครับผมแต่เราก็เหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าสามไม้เท้าเราก็เป็นคนที่เหมือนกับคนคนหนึ่งที่อยากจะเฝ้ารอดูการเจริญเติบโตของคนคนหนึ่งคนที่เคยรักกันคนที่เคยเป็นแฟนกันเราก็อยากเห็นเขาเนี่ยเหมือนกับไปเจอสิ่งที่ดีนะครับผมเลิกจากเราไปเราไม่อยากให้เขาเจอคนที่แย่ๆหรือว่าเจอคนที่ถูกทำร้ายหรือว่าจ้องจะทำร้ายเขาหรือทำไม่ดีกับเขาเหมือนกับที่เขาทำกับเราไพ่ใบนี้เหมือนกับไพ่สามไม้เท้าเข้ามาบอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคุณก็อยากจะรอดูต่อไปว่าเขาเนี่ย จะกลับมาไหมเขาจะส่งข้อความมาคุยกับเราหรือเปล่าเขาจะคิดถึงเราเหมือนที่เราคิดถึงเขาเขาจะห่วงเราเหมือนที่เราห่วงเขาหรือเปล่าในเมื่อตอนที่เขาไปแล้วเจอสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยเราก็อยากจะให้เขารู้ว่าชาวราศีมังกรเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้นะชาวราศีมังกรรออยู่ตรงนี้นะชาวราศีมังกรยังอยู่ตรงที่เดิมนะไม่ได้ไปไหนยังเฝ้ารอแล้วก็คิดถึงเขาแล้วก็รอดูด้วยว่าด้วยความห่วงใยว่าเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะผมไพ่คือเหมือนกับความหวังดีเสมอนั่นแหละ ผมเลยคิดว่าต่อให้เขาไม่รักคุณแม้เขาจะไม่เลือกคุณแม้ว่าเขาจะไม่รักคุณแต่คุณคงหวังดีกับเขาเสมอชาวราศีมังกรยังคนเป็นเป็นคนที่หวังดีก็ห่วงใยเขาเสมอนั่นเองนะครับผมและไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่าอัศวินถือถ้วยด้วย ผมเลยคิดว่าอัศวินถือถ้วยใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่ามีคนมากมายนะที่เข้ามามอบความรู้สึกเลือกที่จะปกป้องหัวใจคุณนะเลือกที่จะเหมือนกับว่าอยากจะบอกคุณว่าเฮ้ยเราเลิกเราเลิกห่วงใยเขาได้แล้วนะเราเลิกยุ่งกับเขาได้แล้วนะเลิกเอาหัวใจเนี่ยไปทำร้ายกับเขาได้แล้วนะไปให้เขาทำร้ายได้แล้วนะมีคนมากมายคือเหมือนกับเข้ามาเยียวยาคุณนั่นเองเพราะฉะนั้นอัศวินถือถ้วยใบนี้ได้บอกว่าราศีมังกรเนี่ยมีคนเข้ามาเอาความรู้สึกดีๆมาให้นะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาให้ความสนใจเข้ามาคุยเข้ามาเริ่มต้นกับคุณแต่คุณก็เหมือนคนที่ยังเหมือนกับ The Moon น่ะคือเฝ้ารอดูอยู่ว่าปัญหาตรงนี้ความรู้สึกของเราครั้งนี้เนี่ยมันจบกับคนเก่าหรือยังมันยังมีคนเก่าอยู่ในใจหรือเปล่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไพ่ขึ้นมาว่า The Sun กับ The Moon เนี่ยมันคือเหมือนกับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอแสงสว่างเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหลุดพ้นเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเปิดรับความรู้สึกดีๆที่จะเข้ามา protect เรานั่นเองแต่ไพ่ขึ้นมาว่าตอนนี้เราเหมือนกับว่ายังยังอยากจะอยู่ในเป็น The Moon ก่อนอยากจะดูก่อนว่าเราลบเลือนเขาเนี่ยไปได้จากใจหรือยังเราลบอดีตลบความรู้สึกเก่าๆลบความรู้รักเก่าๆหรือว่าลบอดีตเนี่ยไปได้หมดหรือยังจากใจหรือยังลบเขาไปจากใจได้ทั้งหมดแล้วหรือยังนั่นเองเมื่อไหร่ก็ตามมีไพ่ The Sun เขาบอกว่าสักวันหนึ่งเมื่อเขาไปได้ดีเมื่อเขาหลุดพ้นเมื่อต่างฝ่ายต่างหลุดพ้นแล้วเวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วเนี่ยและต่างฝ่ายต่างจากกันไปคุณก็เป็นคนที่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่นั่นแหละแต่ขอเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่า The Moon แหละคือ The Moon คือเหมือนกับ คนที่เหมือนกับอยากจะอยู่ตรงนี้ก่อนอยากจะดูก่อนว่าปัญหาที่เขาไปคบกับคนอื่นหรือเขาไปเลือกคนอื่นเนี่ยเขายังจะไปเลือกเลยหรือจะกลับมาอีกหรือเปล่าจะกลับมาไหมไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับเธอเหงาเหมือนกันหรือเปล่าเธออยากกลับมาหรือเปล่าชาวราศีมังกรอยากจะส่งคลิปนี้ไปบอกคนที่คุณรักหรือคนที่เขาทิ้งคุณหรือคนที่เขาจากคุณไปว่าเธออยากกลับมาไหมนะครับผมไพ่ใบนี้บอกว่าเธอเหงาเหมือนกันไหมเธออยากกลับมาหรือเปล่าเธอคิดถึงกันเหมือนกับที่ชาวราศีมังกรคิดถึงเธอหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเพราะชาวราศีมังกรก็เหมือนกับเรายังรักยังคิดถึงแล้วก็ยังรู้สึกอยู่ในเรื่องของความรู้สึกต่างๆแต่ไพ่ขึ้นมาว่า The Sun เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลิกรู้สึกแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหลุดพ้นแล้วเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเหมือนกับไพ่ของการที่ห้าเหรียญนะครับผมไพ่ใบสุดท้ายคือเห็นไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้กอดตัวเองแล้วก็เหมือนกับปกปิด protect ตัวเองเอาไว้ ผมไม่คิดว่าพอชาวราศีมังกรหลุดพ้นเมื่อไหร่เราไม่เศร้าเราไม่เสียใจเราลืมอดีตไปแล้วลบเลือนไปจากหัวใจหมดแล้วเนี่ยเราเศร้ามานานแล้วเรารู้สึกเจ็บปวดเสียใจร้องไห้หนักมากไปแล้วพอไพ่เก้าดาบพอมันพังไปแล้วเนี่ย นะครับผมมันก็เหมือนกับการที่เราก็ต้องเริ่มสร้างมันใหม่ เพราะฉะนั้นไพ่ห้าเหรียญใบนี้บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดเราหลุดพ้นแล้วเราก็จะเลือกที่จะไม่เอาเขาคนนี้เข้ามาอีกนะครับถ้าตราบใดก็ตามไพ่ขึ้นมาว่าห้าเหรียญเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเดินไปข้างหน้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถเดินออกมาได้เนี่ยผมไม่คิดว่าชาวราศีมังกรจะเลือกที่เหมือนกับ เลือกที่จะไปข้างหน้าต่อเลือกที่จะเหมือนกับเปิดหัวใจเอาหัวใจของเราเนี่ยไปให้คนอื่นโปรเทคเลือกคนที่จะปกป้องเราเลือกคนที่อยู่เพื่อดูแลเราเลือกคนที่อยู่เพื่อแคร์เราหรือว่าคิดถึงเรานั่นเองนะครับเคยคิดว่าไพ่ใบนี้ มาบอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคุณเองก็เหมือนกับเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดเราหลุดพ้นเมื่อไหร่เราก็คงจะไม่กลับไปเจ็บเหมือนเดิมแหละคงไม่กลับไปเปิดกับไปให้ใครเนี่ยทำร้ายเราหรือว่าเจอความรักที่มันพังๆอีกต่อไปนั่นเองนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายผมไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีมังกรว่า set your course นะผม know where you wish to go ไพ่ใบนี้ก็แบบว่าตอนนี้คุณเหมือนกับว่าเริ่มเซตตัวเองขึ้นมานะผมเหมือนกับว่าเริ่มวางแผนเริ่มเหมือนกับรู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรจะทำต่อไปอะไรคือสิ่งที่เหมือนกับว่าเราคิดแล้วก็ปรารถนาที่จะไปนะครับผมถ้าเขาไม่กลับมาถ้าเราไม่สามารถกลับมาดีกันหรือกลับมารักกันได้ไพ่ใบนี้ก็เลยบอกว่าเรารู้แล้วแหละว่าเราต้องทำยังไงเรารู้แล้วว่าเราจะต้องไปสักวันหนึ่งนะครับผมไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคุณรู้ตัวดีว่าคุณจะต้องทำไงกับเหตุการณ์แบบนี้ผมคิดว่าผมเคารพการตัดสินใจของคุณว่าคุณจะเฝ้ารอแบบนี้นานแค่ไหนหรือคุณจะเลือกที่จะพอแล้วลุกออกมาจากตรงความเจ็บปวดความเสียใจแล้วก็เดินจากไปเพื่อที่จะเหมือนกับปกป้องตัวเองโปรเทคตัวเองเพื่อเจอวันดีๆข้างหน้านั่นเองเจอแสงสว่างเหมือนกับไพ่ The Sun ใบนี้นะครับสำหรับใครที่จมอยู่กับความมืดนานๆก็เหมือนกับว่าแสงสว่างเนี่ยรอคอยคุณอยู่แน่นอนนะครับอาจจะไม่ใช่วันนี้อาจจะไม่ใช่พรุ่งนี้แต่สักวันหนึ่งคุณจะพบเจอแสงสว่างนะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด subscribe ให้หน่อยนะครับและใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสวัสดีครับ